สวัสดีครับผมวาฬสล็อตเตอร์จากแก๊งกล้วยหอมจอมซนนะครับสวัสดีนะครับนี่ก็เป็นวันที่สองนะที่ทุกคนก็เล่นสงกรานต์กันนะ ใครออกไปเล่นวันนี้ก็นะก็ดูแลตัวเองกันด้วยนะครับอย่าให้เขาล้วงนมอย่าให้เขาจับไข่นะจ๊ะ <laughs> มาวันนี้แล้วผมจะพาทุกคนเนี่ยไปป่าแป้งไงที่ป่าแป้งตาที่ตลาดอ่ะ ไปครับน้องไปครับทุนมาสองร้อยนะวันนี้ไปผมขอเลยผมขอเลยสามสิบทีเบ็ดสองลุยอืมมาแล้วหนึ่งครับ เอ โอ้ยไม่มาไม่มานี่ครับไม่พูดแพร่มทำเพลงเยอะผมมาถึงก็ซัดคิวลงมาดิเออเจลงมาได้เปล่าเจลงมาได้เปล่าเอ้ยเจบอกไม่มาครับเจลงมาได้เปล่าขอเถอะเออวิแล้วสวยๆงามๆสวยๆงามๆเออเออแล้วสวยๆงามๆ เออ ไงมาถึงก็สวยจัดเลยก็ก็สวยเกินไปไม่รู้ฮึอุ้ย scatter ขาดสองนะขาดสองนะ scatter อุ้ยนึกว่าไหลยันพรุ่งนี้นึกว่าไหลยันพรุ่งนี้เออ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 คิวอืมเออคิวสวยวายลงมา แล้วสวยงามๆเลยครับมะนาวนี่ครับหนึ่งที่หน่อๆนะถ้าแบบว่าถ้าแบบดวงดีถ้าดวงดีตรงนี้ก็ได้ใช้ด้วยอัญชันอัญชลีวิสีม่วงๆอ่ะไอสีม่วงๆอ่ะลงมาเฮ้ย สีม่วงเออผักกาดลงมาทำไมไอ้ขอยสีม่วงๆโอ้ น้องว้าขึ้นสามร้อยแล้วขึ้นสามร้อยแล้วเดี๋ยวขออุ้ย อุ้ยแล้วปลาหมึกปลาหมึกทั้งแถวทั้งหน้าเมื่อกี้เฮ้ยสวยจัดสวยจัดเออเออมาเลยครับผมบอกเลยว่าแม่ค้าสูงอายุทุกคนอ่ะผมโดนผมซัดหน้าปะแป้งหมดอ่ะพี่ผมบอกเลยผมบอกเลยเออเออ ว่าไงเคลงมานี่ครับดมดมไหมดมไหมได้ได้ดมอยู่ได้ดมอยู่ นี่ครับเมาเน้นเมาอุ้ยสวยจัดสวยจัดเลยเน้นเมาจัดนี่ครับนี่ครับพี่น้องหุยขอขยับขอขยับอะไรขอขยับเบ็ดขยับตูดนะจ๊ะขอขยับเบ็ดขยับตูดอุ้ยขึ้นห้าร้อยไปให้มันชื่นใจขึ้นห้าร้อยให้มันขึ้นใจ ไม่ให้ก็ไม่เป็นไรครับไม่ได้ก็ไม่เอาแล้วฉันก็คงไม่เอาแล้ว บับบับบับนี่สวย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 หรือเปล่าผักกาดลงมานี่ไงนี่ไงและและ และเออสวยจ้าสวยจัดฮะแล้วอุ้ย ตาค้างตกตะลึงอึงอึ้งยงสมุนไพรเออเออเต็มหน้าเมื่อกี้สองร้อยเต็มหน้าเมื่อกี้สองร้อยนะจ๊ะทุกคนเฮ้ยมันไม่เข้าฟรีแต่มันไหลนอกแบบเวอร์วังอลังการว่ะนอนอ เออมะนาวมะนาว ยังไงมะพร้าวส้มโอฟักแฟงแตงโม ชัยโยโหโหอะไร โอ้โหอะไร หิวไหมหิวไหมหิวสวยจัดสวยสวยจัดไหลไหลชิวนิวยอร์กจัดทรงนี้ทรงนี้ไหลไหลชิวยันพรุ่งนี้ผมบอกเลยต่อไม่ให้เข้าฟรีแล้วผมก็แบบไหลยันพรุ่งนี้วันนี้ก็มาแบบเอานิดหน่อยนะผมเพราะผมมาเล่นแต่เช้ามันคงจะแบบเออไม่แจกอะไรเงี้ยผมมาเล่นดูเซิงว่าแบบเออสล็อตเป็นน่าเล่นหรือเปล่าเดี๋ยวผมไปจัดหนักจัดเต็มแบบที่ช่องช่องรองเอ้ยช่องหลักช่องรองอะไรหืมหืม หืม หืมอย่ามั่วอย่ามั่วนิ่มนิ่มนัวมั่วนิ่มไม่เอาอุ้ยอุ้ยขาดหนึ่งขาดหนึ่งครับขาดหนึ่งครับครบตี้เลยครบตี้เลยป้าป้าเออเฮ้ยขาดหนึ่งเลยครบตี้เลยวันนี้แบบผมไม่เอาเยอะนะถ้าเพราะรู้สึกว่ามันต่อให้มันไหลชิวก็จริงแต่มันอาจจะแตกไม่เยอะ ต้องไปหาเกมไหลนอกแบบของจริงว่ะ เกมอะไรดีทุกคนเกมโดดดีไหมเกมโดดดีไหม <laughs> น่าสนใจน่าสนใจ เออเออ เออ ยังไงยังไงยังไงหุยมันไม่ไม่มันเลยว่ะมันไม่ค่อยมันเลยว่ะคอย ขอแบบขยับ bet แบบเร้าใจได้ปะนี่ครับ bet สิบเลยครับน้อง bet สิบเลยครับน้องใครไม่เอาผมเอาเออเออเออนี่มาอีกมาอีกโอ้ปลาหมึกเต็มหน้าสามร้อยอ่าฮือ อ่าฮืออุ้ย คอแห้งว่ะขออนุญาตจิบน้ำ ใครมาแบบชอบสายไหลชิวนะแล้วก็แบบว่ามี scatter อะไรให้รุ่นดีอ่ะก็นะชั่วโมงนี้เวลานี้นะเจ็ดโมงนะจ๊ะไปหาเล่นตามกันได้ไปหาเล่นตามกันได้อืมเออ ยังไงยังไงผมมาทุนน้อยอยู่แล้วเล่นแบบเออแค่นี้ก็ได้ก็ได้แบบโอ้ยอยู่ได้ทั้งวันแล้วนะถ้าแบบใช้เงินไม่เปลืองเหมือนผมอ่ะนี่ครับนี่ครับตลาดปะแป้งป้าปะแป้งป้า ป้าเมื่อไหร่ป้าจะครบแก๊งวะคือแบบ <laughs> ขาดหนึ่งขาดสามขาดสองเนี่ยคือคือพาแบบยกพวกมาดิตีผมก็ได้อะไรก็ได้แบบอยากโดนซัดคือเออตรงตรงตรงเลยชมพู่อารยาเกตฮามาเมื่อกี้นี่ครับห้าร้อยห้าร้อยเฮ้ย สวยงามสวยงามอุ้ยอันอันนี้ผมผมว่าผมจะไม่เอาเยอะเท่าไหร่ว่ะสัก เท่าไหร่ดีห้าพันนี่ไหมห้าพันนี่ไหมห้าพันแล้วเลิกหรือว่าอะไร สี่พัน สี่พันแล้วเลิกแล้วแบบไปเจอกันช่องหลักเลยป่ะเออ เออเจลงมาอือหือ อุ้ยโอ้ยที่ผมแบบพูดแพร่มพูดเยอะแล้วก็คือแบบผมเมาอยู่นะทุกคนคือแบบนอนน้อยจัดเลยแต่แต่ผมก็ตื่นเต้นที่ผมจะได้ไปเล่นน้ำปะแป้งปะโอ้ยปะสาวๆอ่ะพบปะสาวๆอ่ะเออเออเออมะนาวมะนาวเออไม่ได้แต่ก็ยังเป็นวายมะนาวอยู่เฮ้ยมันคือมันไม่เร้าใจแล้วว่ะ bet สิบมันไม่เร้าใจว่ะคือ bet สามสิบป่ะ เอาเร้าใจกันหน่อยเร้าใจกันหน่อยถ้าหมดก็หมด ไม่หมดก็ต่ออุ้ยมาขาดหนึ่งครบแก๊งนะปาร์ตี้ปาร์ตี้มุสลิมนี่ไงครับมาแล้วป้ามาแล้วป้ามาแล้วครับน้อง ไปดิไปดิเอ มาครับมาครับ ยังไงไม้แรกไม้แรกยังไม่ต้องไม่ต้องอะไรมากอืมอย่าอย่าอย่าไหลไปถึงไม้สุดท้ายอย่า เอ้ย เอาดีๆเอ้ย และเป็นไพ่และมีอะไรต่ออืมขอปลาหมึกได้ไหมขอปลาหมึกโอ้ เข้าทั้งทีเข้าทั้งทีขอสวยๆเข้าทั้งทีขอสวยๆอืมยังได้อยู่ยังได้อยู่แต่เป็นสามสิบนะแต่เป็นสามสิบนะเอาให้ดีนะ ยังไงนับเออ เจเออโอ้ไม่ได้อะไรต่อเลยโอ้เสียดายจัดเสียดายจัด เออนี่ครับผักกาดด้วยเก้าร้อยสี่อู้ เคโอ้ วิพันแล้วพันแล้ว ว่าไงไม่แย่นะไม่แย่นะเราเราไม่ได้ซื้อนะแต่เข้าฟรีด้วยได้มาพันสามเฮ้ยถือว่าดูดีที่สุดเลยไปแกเออสิบมาต่อและดูบ้าหนึ่งเก้าสิบเก้าโอ้โหลุ้นแบบบอกให้ดูแบบลุ้นลุ้นใหญ่อลังการเพื่อ ขอเจขอเจขอเจลงมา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  เจ ขอเจ โอ้โหลงมาตอนที่วายหมดชิบหายโอ้ยสองพันเก้า อ่าได้อยู่ได้อยู่ถือว่าเป็นการแบบขยับเบ็ดที่ไม่แย่เลยจ้ะเออมาสามทีป้าก็มาครบแก๊ง อืมเชอรี่โอ้โหทำไมมันไม่ไหลนอกแบบชิวๆอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย เหมือนตอนอยู่ข้างในหึประกาศเออเออเนี่ยเนี่ยทำอย่างเงี้ยเป็นไหมข้างในอ่ะอืมอุ้ยแล้วถ้ามะม่วงมาแล้วถ้ามะม่วงมาโอ้ทั้งหน้ามะม่วงมานี่ทั้งหน้าพันสองห้าพันแปดไปแล้วยังไงยังไงยังไงต่อให้ผมได้เยอะตรงนี้นะเดี๋ยวผมจะแบบไปพาเล่นแบบทุนน้อยที่ช่องหลักนะทุกคน ใครแบบอยากซัดอยากซัดอ่ะเอ้ยช่องหลักเลยมันๆเลยผมบอกเลยผมจะพาทุกคนมันกับเกมโดด ผมคิดว่าแต่แค่นี้มันแบบมันไม่พอผมก็เล่นมาสักพักแล้ว เฮ้ยเฮ้ย ผมควบคุมความมันไม่ได้เออยังไง ยังไง ไปนะไปนะ บูยเคไม่มา คาไม่มีเคไม่มาเฮ้ยเฮ้ยเออ ยังไง สวยสวยสวยงามสวยงามสวยงามหุยชมพู่มานี่ครับนี่ครับน้องนี่ครับน้อง ยังไงปลาหมึก ปลาหมึกบึกบึน ปลาบึนบึกบึกฮึโอ้พูดอะไรอ่ะพูดอะไรอ่ะหุยแต่แต่แต่แปดพันไปแล้วหุยขอขออนุญาตขออนุญาตขยับเบ็ดขยับตูดนะจ้ามะนาวครับกลายเป็นวายได้คิวต่อนี่ครับพาวายได้สิบได้เอยังไงเจลงมาไหมอุ้ยละวายมาเต็มหน้าบอบอ บอ ยังไงเอลงมาอุ้ยวายลงอยู่สวยจัดสวยจัดสวยจัดวิไหลเวอร์ไหลชิวเออเออเก้าพันไปแล้ววิยังไงขาดหนึ่งครบแก๊งครบแก๊งปาร์ตี้ปาร์ตี้ปาร์ตี้ป้าปาร์ตี้ป้าที่ตลาดไม่มาอู้ขาดหนึ่งวิร้อนเลย เฮ้ยทุกคน สงกรานต์เราก็อย่าอยู่บ้านนะหน้าร้อนก็อย่าอยู่บ้านนะไปตากแอร์ที่ห้างไปตากไปเล่นน้ำอ่ะผมบอกเลยเปลืองไฟเนี่ยต้องเหม็นผมอะ ขนาดเช้าๆอย่างเงี้ยนะแดดยังไม่แรงมากนะอู้ร้อนร้อนร้อนแบบอกอีแป้นจะแตกดื้อโอ้โหนี่คือมาเล่นสล็อตหรือว่ามาบ่นหึหึ ยังไงยังไงสิบมาเออนี่ไงวาจาศักดิ์สิทธิ์ครับน้องนี่ครับนี่ครับขึ้นขึ้นหมื่นไปจบเลย ขึ้นหมื่นไปจบเลย ก็แอคแอคหนึ่งแอคหนึ่งแมชแอคหนึ่งแมชอ่ะอ่ะ ตามนั้นนะทุกคนเวลาก็บอกไปแล้วเวลาก็บอกไปแล้วไปหาเล่นตามกันได้นะจ๊ะ นะกับกับตลาดนะปะแป้งป้านะที่ตลาดนะไปหาเล่นตามเวลาอยู่ในคลิปไปหาเอาทุกคนมีส่วนร่วมกันด้วยโอเคไหมถ้าทุกคนชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของผมที่ผมจะลงในทุกๆวันนะครับใครอยากเล่นตามคอมเมนต์ปักหมุดข้างล่างไปตามกันได้อย่าลืมเข้าไปกดถูกใจเพจ Facebook เข้าไลน์ไปแชร์กันด้วยเพื่อไม่พลาดกิจกรรมดีๆนะจ๊ะใครอยากให้ผมเล่นเกมอะไรนะคอมเมนต์มาเลยหรือพูดคุยแบบแลกเปลี่ยนกันได้นะจ๊ะแล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายจุ๊บๆ